แซ่บบ่ สะพัด แซ่บบ่ กินเอากินเอาเลยเนาะ บ่ปากบ่ออเลยเนาะ บุดาโอ้ เสียงกินเอา แล้วมาไกลแม่ มนมานั่นรถ มาไกลแล้วมามนแล้วเนาะ มาไกลแล้วมามนเลยเนาะนั่นห่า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 นโอ้ยรูปแน่ก็ได้ รูปแน่บ่ได้นอนรถบ่ได้ โอนขนคุย ขาวนุ่มนวล ขนนุ่มนวลดูเบิ่ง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  หัวก็สลิด ตัวขาวจั๊วะ นี่ หัวสลิดตัวขาวจั๊วะหางก็สลิดนี่ โอ้ยหางสลิด ตัวขาว หัวก็สลิดน้อยหนึ่ง <laughs> แมวแปลกแปลกเอ้ยไปได้มาทางไหนเนาะนี่เนาะสลิดนี่เนาะ ฮะ หัวสลิดกับหัวสลิด หัวขาว หางสลิดอีก <laughs> หัวสลิดหางสลิดตัวขาว แปลกแปลก <laughs> หางสลิด น้องแมวน่ารัก เบิ่งเอาตัวขาวจั่วเลยตัวขาว ตัวขาวอ้วน แต่หางนี่หางเป็นสลิดหางก็ได้ หางเป็นสลิด หัวก็สลิดอีกกูน่ะโอ้ย สลิดน้อยหนึ่ง บ่ได้สลิดหมดหู เสียงกินกับแก๊บกับแก๊บกับแก๊บอยู่ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ น้องแมว หางสลิดนะครับนี่ครับตัวขาวหางสลิด พูดอะ หูแวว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  เสียงกินกับแก๊บกับแก๊บกับแก๊บเป็นตาแซ่บเป็นตาโหน่เทะ แซ่บเป็นตาโหน่เทะ